รัฐบาลพร้อมเปิดตัวโครงการบ้านเพื่อคนไทย ให้ประชาชนแสดงความประสงค์เข้าร่วมโครงการ และชมห้องตัวอย่างที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ในวันนี้
บ่ายวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธีเปิดการเข้าชมห้องตัวอย่างของบ้านเดี่ยวและห้องชุดคอนโดมิเนียมพร้อมทั้งเปิดให้ผู้ที่สนใจแสดงความประสงค์เข้าร่วมโครงการบ้านเพื่อคนไทยบริเวณโถงกลางประตูหนึ่งสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.และบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดจะให้ข้อมูลและคำแนะนำแก่ประชาชนที่สนใจลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านเพื่อคนไทย ดอท ที เอช ทั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้กำหนดพื้นที่โครงการนำร่องในระยะแรกบนพื้นที่บางซื่อกม สิบเอ็ด พื้นที่สถานีเชียงใหม่ พื้นที่สถานีเชียงราก และพื้นที่สถานีธนบุรี โดยรูปแบบโครงการเป็นคอนโดมิเนียม แปด ชั้น พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร และบ้านเดี่ยว หนึ่ง ชั้น บนที่ดิน ห้าสิบ ตารางวา รวม สามแสน หน่วย นภศร แก้วคำ รายงาน